ครับคลิปนี้เราให้มาชมนะครับในงานติดตั้ง REVO นะครับ ตัวนี้เป็น REVO ROCCO นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นอีกคันหนึ่งครับสำหรับติดตั้งในชุด เครื่องเสียงที่เน้นการฟัง หลากหลายสไตล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟังในรถแนว SQ นะครับหรือว่าการฟังดังแล้วก็ไพเราะนอกรถ แนว SQL นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ตอนนี้เราใช้การเชื่อมต่อผ่านบลูทูธแล้วก็ฟัง ใช้เครื่องเล่นรถ เดิมนะครับ ในการ ขยายนะครับ ส่งต่อเสียงนะครับ
รู้ไหมว่าคิดถึงเธอทุกเวลา นับวันตั้งตา จะมาได้เจอเจอ ฝากมาเป็นเสียงเพลงแทนคำพูดจา บอกลมช่วยพัดพา ส่งข่าวว่าคิดถึงกัน มีเรื่องราวเรื่องใด ทำให้เธอเจ็บ แม้เพียงรอยเล็บ ให้เธอต้องเจ็บใจ ขอให้คิดถึงฉัน คนนี้ได้ไหม อย่างที่หัวใจ คนนี้คิดถึงเธอ จะขอรักเธอนั้นเป็นที่หนึ่ง จะขอคิดถึงเธอเสมอใจ จะขอเป็นคนคอยเฝ้าห่วงใย วันนี้หรือวันไหนยังเหมือนเดิม ฝากใจร่วมฝ่าฟัน ฉันเดินเคียงข้าง เป็นเพื่อนร่วมทาง ไม่เหินห่างถึงอยู่ไกล จะเป็นเหมือนดังเงา เฝ้าดูแลใจ รักเอ่ยไม่เสื่อมคลาย อยู่แห่งไหนคิดถึงกัน
โอเคนะครับ เรามาดูชุดนี้กันนะครับว่าเป็นชุดไหนนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดนี้เลยนะครับ สามารถแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็เข้าไปจองคิวได้ที่เพจเครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks Sound ได้เลยนะครับ ชุดนี้เป็นชุด 12 นิ้วนะครับ จากค่าย Exart นะครับ เสียงกลางเป็น Ground Zero นะครับ เสียงแหลมจานเสียงแหลมนี่เป็นแหลมชนิด soft dome นะครับ ชุดนี้ฟังในสไตล์ SQ แล้วก็ SQL ก็นะครับ ก็คือการฟังไพเราะในรถเน้นเวทีเสียงแบบนี้นะครับ กรณีที่ปิดประตูฟังนะครับ นักร้องจะมาอยู่แถวๆคอนโซลนี่หมดเลยนะครับ เสียงเบสนั้นก็นุ่มน่าฟังมากๆเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าจะฟังดังนอกรถในรูปแบบ SQL นะครับ ก็คือการฟังดังเอาดังเลยนอกรถ แล้วก็ยังคงเน้นความไพเราะนะครับละเมียดละไมอยู่นะครับ ชุด Power Amp ขับเสียงกลางนั้นเป็นของ Ground Zero แล้วก็ pre นะครับเป็นของ Exart ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ EX7 เป็น pre สไตล์การฟัง SQ แล้วก็ SQL นะครับ แล้วก็ Power Amp ขับ sub นะครับเป็นของ Exart นะครับ ชุดนี้แถมฟรีก็คือหล่อหูช้างนะครับ หล่อหูช้างแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็องศาก็มุมนั้นสามารถทำความดังนอกรถได้ดีด้วย แล้วก็สามารถปิดประตูมาฟังในรถได้ดีด้วยนะครับ เป็นการออกแบบที่เน้นการฟัง 2 สไตล์ แล้วก็แถมในเรื่องของงาน damp นะครับ เป็น Data System damp 2 ชั้นนะครับ ชั้นในแล้วก็ชั้นนอกนะครับ เสริมตัวประตูให้แข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็สร้างตู้ให้กับลำโพงเสียงกลางนะครับ ให้เรื่องของ mid bass นั้นได้มีความหนามากขึ้นนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้สนใจก็เข้ามาจองคิว ได้ที่เพจเครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks Sound ได้เลยนะครับ วันนี้ก็มีติดตั้งทั้งหมดหลายคันนะครับ มีทั้งในบ้านแล้วก็มีทั้งในร้านแล้วก็หน้าร้านนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ